ช็อตนี้ช็อตนี้โอ้โหสวยสวยมากกูตายโอ้โห โจสวัสดีครับผมเมงนะฮะวันนี้ผมมาทำคลิป Reaction MV TWICE I Can't Stop Me นะครับ จริงๆ คลิปนี้ถ่ายตอน 6 โมงเย็นนะครับ ผมเพิ่งเลิกงานพอดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครดูไลฟ์สดอยู่นะ ตอนนี้จะมี Special Live ของ TWICE นะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายทันนะครับ เพราะว่าเอามาดูมาทำคลิป Reaction ของตัว MV ดีกว่า จริงๆ MV ตัวนี้ปล่อยทางJYP Channel ใน YouTube นะครับ คือปล่อยตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้ว แต่ว่าผมทำงานอยู่ไม่ว่าง แล้วก็จะมารอถ่าย Reaction พอดีนะครับ ก็รอตอน 6 โมงเลิกงานพอดี โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหรี่เพลงเอาไว้นะ การผิดลิขสิทธิ์ โอเคนะคุณผู้ชมนะครับ อ๋อ concept art สวยมาก MV นี้ โอ้โหซานะ <laughs> ซานะสวยมาก อ๋อชยอน อ๋อ น้องผมมาแล้ว จินโฮผมชอบดอกบัวข้างหลังมากเลยอ่ะ อู้ โอ้ โอ้นายอนสวยมาก อ๋อ ดายอนครับอ๋อ โอ้พี่จองยอน ขับเป็นแบบโอ้โหรถ โอ้ ว้าว <laughs> โอ้ยคอนเซปต์สวยมาก อืมอุ้ย MV นี้ซานะสวยจริง สวยจริง จังหวะเพลงโอเคนะครับ เพลงโอเคจังหวะเพลงโอเคชอบชอบชอบ อ๋อ คือจากที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยเขามีการแบ่ง character ของแต่ละคนนะก็คือที่ดูคร่าวๆ character ของเพลงเนี้ยจะเป็นการต่อสู้กับตัวเอง คือจะเห็นได้จากฉากที่ว่านั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าวแล้วมีสองฝั่งเป็นตัวเองอะโอ้ยโมโมะ น้องทำผมสั้นอีกแล้ว โอ้ MV สวยจัง บางช็อตนี่เหมือนโฆษณาน้ำยาปรับผ้านุ่ม <laughs> โอ้ โอ้น้องผมโอ้โอ้โหโอ้จองยอนชุดนี้สวย โอ้ยชุดนี้สวยมาก โอ้ย โอ้ยจองยอนชุดเมื่อกี้สวยมากชุดสีทอง โอ้ย โอ้โหกูยืนไม่ติดละ นั่งไม่ติดละโอ้ยโอ้ยช็อต โมโมะครับโมโมะ โมโมะมองแวบแรก <laughs> มองผ่านๆหรือคล้ายๆลิซ่าเหมือนกันนะ โอ้ย โอ้ยจองยอนน้องผมน่ารักมากคือผมรู้สึกค่อนข้างเสียใจมากที่แบบช่วงที่เขาโปรโมทอันเนี้ยคือน้องผมติดปัญหาเรื่องสุขภาพอ่ะ ก็คือแบบอาจจะแบบไม่ได้ค่อยเห็นในแบบการโปรโมทสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ประทับใจมาก ที่ได้เห็นน้องใน MV ที่สวย <laughs> จบแล้ว <laughs> yes ขอดูช็อตนี้รอบได้ไหม ช็อตนี้โอ้โหสวยสวยมากกูตายโอ้โห น้องน่ารักมากอะ โอ้โหเฮียแบบ ผู้ชม หน้ากูแดงหรือไฟกัน <laughs> น้องน่ารักมากอ่ะก็คือแบบโหใส่เสื้อสีทอง ใส่เสื้อสีทองไปขึ้นมากคุณผู้ชม ว้ายขนลุกขนลุกขนลุก <laughs> โอเคนะครับ reaction คร่าวๆประมาณนี้ น้ำตาจะไหลจริงๆแล้วผมมีโอกาสที่อยากจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับเคยถ่ายคลิปเกี่ยวกับ TWICE บ้างนะครับแล้วคือมีโอกาสอยากจะทำคลิป reaction มานานแล้วแต่ว่าไม่ได้แบบมีโอกาสจะทำสักทีนะฮะรอบนี้มีโอกาสได้ทำนะครับกูพูดโอกาสอะไรเยอะแยะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็เข้าอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งoriginal MV เต็มๆไว้ข้างใต้นี้นะครับช่วงเวลานี้คุณผู้ชมน่าจะกำลังดู Special Live อยู่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวจบจากนี้ผมน่าจะไปตัดคลิปนี้ลงให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปดู Special Live ย้อนหลังต่อนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องToMengด้วยนะครับ ดู ตื้นตันใจแล้ววันนี้ สวัสดีครับคลิปนี้เท่านี้ครับผม